สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับป้อมซ่าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้อมซ่าจะมา แกะกล่องต้นไม้ที่ป้อมซ่าสั่งไว้เนาะเป็น Philodendron Florida narrow เนาะเดี๋ยวมาแกะดูว่าเขาที่เขาส่งมามันจะเป็นยังไงมันจะมีสองสองกิ่งตาที่ป้อมซ่าสั่งเนาะก็ไม่รู้ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงเลือกอย่างวันนี้ป้อมซ่าจะมา ขยายพันธุ์ Hoya นะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ Hoya ซึ่ง ป้อมซ่าปักชำไว้นานแล้วแต่ยอดใหม่มันไม่เกิด แต่ว่ารากเนี่ยเดินออกมาแล้วนะคะ ป้อมซ่าปักชำประมาณหลายใบเลย แล้วก็เขาติดแล้วแต่ว่าเขาไม่เกิดหน่อใหม่เดี๋ยวป้อมซ่าจะเอาต้น Hoya ของป้อมซ่าเนี่ยมา แยกกระถางนะคะ ให้เป็นกระถางละสองใบดีกว่า แล้วเผื่อเขาจะได้แตกหน่อขึ้นมาเนาะโอเค เรามาแกะดูต้นไม้ของเราดีกว่าว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง น้อง Philodendron Philodendron เอ่อ Florida narrow ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาฮิตต้นไม้เนาะจริงๆแล้วป้อมซ่ามีต้นชอบต้นไม้มานานแล้วแหละแต่ว่าไอ้ต้นไม้ที่ เขากำลังฮิตเนี่ยเรายังไม่มีเราก็เลยอยากจะลองเลี้ยงดูเพราะมันจะเป็นมันจะเป็นไม้ใบส่วนมากค่ะเพื่อนๆเนาะ เป็นไม้ด่างไม้ใบที่เอ่อ คนเขาเล่นกันเนาะ ถ้าแถวยุโรปก็ Philodendron กับไอ้มอนเตร่า packaging เขาเบามาก โอ้โห ก็ได้มาโอเคอยู่นะคะเพื่อนๆนี่ เขาส่งมาอย่างนี้เลย อ๋อ วิธีการแพ็คของเขาก็คือเขาแพ็คมาอย่างนี้ค่ะ เขาตัดเอ่อเขาตัดมาแบบนี้เนาะ ตัดมาเขาไม่ได้ใส่ชามมาแล้วเขาใส่ ถุงมาเนาะ รัดแล้วก็ให้มีอากาศนิดนึง เอ่อเขาก็จะเปิดให้มีอากาศนิดนึงเนาะ มาดูกัน ว่า ราคานี้ประมาณ หกร้อย หกร้อยโครน แต่ว่าถ้าเราขยายถ้าเราเลี้ยงน้องเขาโตเราเราสามารถขยายเขาได้เนาะ ขยายพันธุ์ว้ายหักเลย นี่หักหักมาจากเขา เนี่ยค่ะเพื่อนๆ Philodendron Florida ใบเขาจะเป็นอย่างนี้ narrow เอ่ออันนี้ไม่ใช่เอ่อด่างเนาะแต่เป็นป้อมซ่าเอ่อชอบไม้ จะชอบไม้ที่มีลักษณะความเด่นของใบเขาอยู่แล้วโดยปกติเนาะ แต่เรายังไม่ได้เล่นแบบว่าไม้ ที่เขากำลังฮิตกันเนาะป้อมซ่าก็เลยเอ่อ ลองเล่นดูเนาะมันเป็นไม้ใบใบเขาสวย นะคะ แต่โดยปกติที่เราซื้อมาเราก็ซื้อเป็นไม้ ปกติทั่วไปมันก็มีเยอะค่อนข้างเยอะในในบ้านเนาะแต่ว่าป้อมซ่าอยากลองเลี้ยงดู ก็นี่สังเกตดูว่าเขา เริ่มจะมีอ่าไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านี่ หน่อตาขึ้นมาเนาะนี่ นี่ ก็เริ่มมีมานิดนึง แล้วเดี๋ยวป้อมซ่าก็จะทำการ ปักชำเขาเนาะ ปักชำ ปักชำใหม่ยอดนี้แล้วก็มาดูว่าน้องเขาจะ ดูเหมือนเขาจะแตกใบมาใบหนึ่งเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ น่าสงสาร อ๋ออ๋ออันนี้เขาออกมาจากนี่ นี่ หักไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเขาเกิดเดี๋ยวเขาก็ แตกหน่อใหม่ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเขาตัดกิ่งตามามันไม่สวยเนาะต้นมันไม่สวย ลักษณะต้นมันไม่สวย แต่เดี๋ยวเราเอามา ดูแลเขาเอง แล้วก็ ป้อมซ่าก็จะทำ ใส่กระถางแล้วก็จะอบน้องเขาไว้เนาะก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดยังไง แต่ว่าใส่ถุงอันนี้ไม่น่าจะได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะยาวถ้าเราจะอบอบก็ต้องหาถุงใหญ่ๆมาใส่โอเค ส่วนดินเดี๋ยวเรามาผสมดินกันเลยค่ะ มันมียางนะเพื่อนๆมันเหมือนมีเมือกที่มันขาดออกมา โอเคเราได้มาแล้ว Florida Narrow เอ่อ Philodendron Florida Narrow ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆใบเขาจะ เป็นใบที่มีแฉกๆอย่างนี้เนาะ อ๋อ ก็ลักษณะใบเขาจะสวยงามโอเค มาทำการดูแลน้องเขาเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆดินที่ป้อมซ่าจะใช้ก็คือเป็นดินถุงที่เขาใช้ปลูกดอกไม้ทั่วไปแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ สัดส่วนก็ประมาณสามต่อหนึ่งหรือสองต่อหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่มีขุยมะพร้าว แล้วเดี๋ยวป้อมซ่าก็จะทำการ ปลูกลงตะ กระถางแล้วก็เราเอาไปอบเนาะก็อุปกรณ์คือปุ๋ยมันไม่มีเหมือนเมืองไทยเนาะก็เราใช้ดินนะคะ สามต่อหนึ่งเพอร์ไลท์แล้วก็ ปลูกน้องเขาแล้วก็ใส่เดี๋ยวป้อมซ่าจะใส่ปุ๋ยลงไปเนาะปุ๋ยต้นไม้โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยรดน้ำนะคะ ใส่ ปุ๋ยลงไป ประมาณนี้นะคะ ป้อมซ่าก็จะปักชำให้อยู่ตรงกลางเนาะ ปักชำน้องเขาให้อยู่ตรงกลางแล้วก็เอาดินใส่ พอน้องเขาเกิดรากเนี่ยเราค่อยเอ่อพอเขารากเขาเริ่มเดินได้ดีเราค่อยเปลี่ยนกระถาง จะไม่ใช้กระถางที่มันใหญ่เกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะ ควบคุมน้ำลำบากเนาะ พอน้องเขา เริ่มแข็งแรงเราค่อยเปลี่ยนกระถางรากเริ่มเดิน ก็ต้องคอยเช็คว่ารากเขาเดินหรือยัง ถ้ารากเขาเริ่มเดินแล้วเราค่อยเปลี่ยนกระถางที่มันใหญ่ขึ้นเนาะ ให้มันเหมาะกับ ต้นไม้ของเรา ก็ใส่ดินไปนะคะ ป้อมซ่าจะกดให้แน่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากันไม่ให้ ต้นของเขานี่โคลนเคนเนาะ รากเขาจะได้ติดเร็วๆ นี่เราก็จะได้น้อง Philodendron Florida Florida narrow นี่นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต้น ชำของ Philodendron Florida เนาะ เดี๋ยวป้อมซ่าจะมาแยกต้น Hoya Hoya นี้จำชื่อไม่ได้เพราะว่าตัดมาจาก ขอเข้ามานะคะ ป้อมซ่าก็ไม่รู้มันชื่ออะไรจริงๆแล้วสายพันธุ์ เพราะว่า Hoya มันก็มีหลายหลายชื่อเนาะ หลายสายพันธุ์ ก็รากเดินดีนะคะ วันนี้เราจะมาแยก ให้เขาได้หลายกระถางมากขึ้นเนาะ เราก็จะได้ Hoya ที่หลายกระถางมากขึ้น ลักษณะลักษณะเด่นของ Hoya คือเวลาเขาเอ่อ ออกดอกจะหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ค่ะ เวลาป้อมป้อมซ่าปักชำเนาะ ป้อมซ่าก็เอาใบมันมาชำลงเลย รากเขากำลังเดินค่ะ ใบที่มันมีกิ่งตานะคะ ก็เอาน้องเข้ามาชำ เดี๋ยวเราก็ชำ เอ่อ ชำในกระถางใหม่ เดี๋ยวเราก็อบเขา ป้อมซ่าซื้อ เอ่อ กล่องมา ก็เดี๋ยวจะได้อบ เขาให้แบบ นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ เวลาป้อมซ่าปักชำก็ตัดใบที่มันมี อ่า กิ่งตาติดมาด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วอันนี้เขาก็จะงอกขึ้นมา นี่ ก็จะงอก เอ่อ กิ่งขึ้นมาอีกกิ่งหนึ่ง ถ้าไม่ได้อบเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาในการเจริญ นี่ สังเกตว่าเขาจะเกิดกิ่งขึ้นมากิ่งเนี้ย คือมันเหมือนเป็นเครือเนาะ เป็นเครือไม้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะใช้แบบว่า กระถาง ใบละกระถางก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากอยากขยายได้เยอะๆเนาะ ใบละกระถางก็ได้ หรือ หรือจะเอาเนี่ย สอง ป้อมซ่าปักชำไว้ สาม สาม หกใบ โอ้ไม่ใช่ เออ อันนี้เป็น เป็นแง่งเดียวกันค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากระถางนะคะ ห้ากระถาง ก็เหมือนเดิม ป้อมซ่าก็ใช้ เพอร์ไลท์ของเราเนาะ ไอใหม่ หมักใหม่ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ปุ๋ยลงไป โอ้แม่
ก็จะได้อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ได้หนึ่งหนึ่งกระถางแล้วเนาะ สองสามสี่ห้าห้ากระถางพอดี ขออนุญาตยืนค่ะ ตอนนี้ใส่ลงไปเลย Hoya เขาจะออกดอกหน้าแล้งนะคะ หน้าที่มันร้อน สองกระถาง สาม สี่ อีกกระถางหนึ่งค่ะ ใส่ปุ๋ย อันนี้เขาจะมี สองกิ่งตาป้อมซ่าชำเนาะมันก็จะมีสองใบ แล้วก็เอาน้องเขาลงไปเลย
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆก็ได้ห้ากระถางนะคะ Hoya ห้ากระถางเนาะ แล้วก็ฟลอริดาของป้อมซ่าแช่น้ำอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพอเอาน้องเขาแช่น้ำแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่กล่องอบไว้เนาะ รอให้น้องเขาฟื้นตัวอีกสักสิบหรือสิบห้าวัน ค่อยค่อยเอาเขาออกมาแต่สูดสูดอากาศปกติเนาะโอเค เดี๋ยวป้อมซ่าขอไปรดน้ำก่อนนะคะรดน้ำให้ชุ่มแล้วมาใส่กล่องอบเนาะ โอเคป้อมซ่าก็ได้ถุงมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เรามาจะอบ จะอบใส่ถุง เพราะว่าต้นเขาสูงป้อมซ่าไม่มีถุงไซส์ของเขาเนาะ เดี๋ยวใช้เชือกมัดนะคะ ก็จะได้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวป้อมซ่าก็จะไปวาง ตั้งไว้ที่มันได้รับแสงแดดเนาะ ก็ มาลองดูอีกทีว่าน้องเขาจะ ฟื้นเร็วไหม หลังจากที่เราอบเขา ต้องไปหาที่แบบว่า ยึดเพื่อที่จะให้แบบถุงมันไม่ มันไม่ ห่อลงไปข้างล่างเนาะ ถุงมันก็จะได้อย่างนี้ แล้วน้องต้นไม้เรามันก็จะได้มีพื้นที่ในการเจริญเติบโต ส่วน Hoya เดี๋ยวเราก็ใส่กล่องเนาะ อันนี้ก็เป็น Hoya ค่ะเพื่อนๆป้อมซ่าก็ใส่กล่องอย่างนี้เนาะ ก็อบไว้เดี๋ยวรอดูอีกสักสิบหรือสิบห้าวันอบเอ่ออบน้องเขาไว้ให้เขาโดนแสงแดดนิดนึงแต่ก็ไม่ให้โดนแดดโดยตรงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดน้องเขามัน ไม่รอดเนาะก็เดี๋ยว ค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะสิบหรือสิบห้าวันเดี๋ยวป้อมซ่าก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูแต่จริงๆแล้ว Hoya ของของเราเนี่ยเขาติดรากแล้วแต่ว่า เขายังไม่เจริญเติบโตได้ดีเท่าที่ควรป้อมซ่าก็เลยเออลองมาแยกดูเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะในกระถางเดียวกันเนาะมันมีตั้งห้าต้นถ้าเราแยกได้ก็ประมาณห้าต้นก็เดี๋ยวหลังจากที่เราแยกต้นเสร็จแล้วเรามาดูอีกทีว่าน้องเขาจะมีการงอกใบขึ้นมาใหม่ไหมแต่รากติดแน่นอนนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูว่าเราจะเอาไปวางไว้ตรงไหนเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆฟิโลเดนดรอนของป้อมซ่าก็ <laughs> เอามาวางไว้ตรงหน้าตู้แก้วเนาะ ก็ให้เขาวางเขาจะโดนแสงตรงระเบียงนิดนึงนะคะ โดนแสงนิดนึงแล้วก็เอามาห้อยไว้กับ กุญแจตู้แก้วเนาะ ก็เพื่อไม่ให้ถุงมันย่นลงไปโดนใบเขาเพื่อที่จะให้น้องเขามีพื้นที่ในการ หายใจแล้วก็ไม่ไปโดนใบเขาให้หักส่วน Hoya ของป้อมซ่าก็ นี่ เอามาวางไว้เขาก็โดนแสงจาก ระเบียงนะคะก็โอบน้องไว้แล้วค่อยค่อยมาดูอีกทีนึง เดี๋ยวมาอัปเดตว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง อันนี้เราก็ได้ อันนี้มาน้องใหม่ ใบเขาสวยมาก สามร้อยหกสิบเก้าโคน อันทรูริอุม คารินาวีนี่ ก็ป้อมซ่าชอบลักษณะใบเขาเนาะ นี่ ส่วนอันนี้ก็เจ้าเดิม อะโลคาเซีย โคปรา อ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็น ฟิโลเหมือนกันอันนี้ป้อมซ่าก็ ซื้อเข้ามาแบบ กิ่งอันนี้น้องเขากำลังงอกนี่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงหรือไม่อาจจะไปอบ ก็เดี๋ยวมาลองดูอีกทีนึงนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวป้อมซ่าจะมาอัปเดต ต้นไม้ของป้อมซ่าให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่าน้องเขาจะงอกหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ